สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาปะกับรายการของกิ๋นบ้านเฮาเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็ได้วัตถุดิบมานะครับผม เป็นดอกแคป่านะครับผม ของหายากนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูอะไรก็รอติดตามนะครับผม ก่อนอื่นเลยเอาไปให้แม่ล้างก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนแรกก็เอามาล้างก่อนนะครับผม นี่ครับ ล้างให้สะอาดนะครับผม ประมาณสองสามน้ำนะครับ เอาละครับผม ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกก็เอามาต้มก่อนนะครับผม นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เอามาต้มก่อนนะครับ แล้วก็ไปนอกน้ำเย็นนะครับผม แล้วก็เอาไปปั้นนะครับ เป็นก้อนนะครับ ต่อฝ่ามือนะครับ ใจ๊ฝ่ามือกดนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะเป็นจะใดนะครับ ครับผม ต่อไปจะเป็นการเจียวหอมกับกระเทียมนะครับผม เมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายนะครับ ลืมนะครับผม นี่ครับ เจียวได้ที่แล้วก็ใส่หมูลงไปนะครับผม นี่ครับ เจื้อว่าเมนูนี้เป็นเมนูตี้พ่อแม่พี่น้องน่าจะเคยกิ๋นอยู่นะครับ คนเหนือนะครับ เมนูดอกแคป่าครับผม ใส่พริกป่นนะครับลงไปนะครับผม ตามด้วยดอกแคซอยของเรานะครับผม ปรุงรสนิดหน่อยครับ นี่ครับ น้ำปลานะครับผม นี่ครับ ปิดท้ายด้วยผักป้อมนะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูคั่วดอกแคป่าของเรานะครับผม สำหรับใผที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ